โดนแล้วครับผมโดนแล้ว มุดขี้ตมครับ ใสสวยเลยครับใสสวย ได้กินครับพอได้ หมายสองครับ ปลาเข้าถังกันครับวันนี้กัดดีจริงๆครับปลาวันนี้ บรรยากาศมันได้ครับผม ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับลมหนาว ครับ เดี๋ยวปลาเข้าถังครับผม ภาพหมายครับ ตามลำห้วยครับสภาพหมาย เดินหนอนยางครับ เดี๋ยวไปดูปลาในถังกันครับผม เอาปลาเข้าถังแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ ตัวสุดท้ายปิดแมตช์ครับ ได้เวลากลับ บ้านแล้วครับ เดี๋ยวไปดูปลาในถังกันครับผม บ้านคอนสายครับ
ผมเข้าไปข้างหลังนั่นนะ
ครับ
โอ้ได้ตัวใหญ่ได้ที่นู่น
โอเคครับผม
ได้ตัวใหญ่กี่ตัวสองตัวสามตัว
แต้มแรกมาแล้วครับผม ใสกำลังสวยๆเลยครับ แต้มแรกกับไม้ลำห้วยครับ ไม้ลำห้วยสวยๆครับ เหยื่อหนอนยางครับผม หนอนยางบีแบทครับ สุดยอดครับผม แต้มที่สองครับแต้มที่สองมาแล้วครับแต้มที่สองครับผม แต้มที่สองครับผมแต้มที่สอง กับเหยื่อหนอนยางครับผม สุดยอดครับสุดยอด แต้มที่สองครับ ตัวที่สามครับมาติดๆครับตัวที่สาม กับเหยื่อหนอนยางบีแบทครับผม หมายลำห้วยครับ แต้มที่สี่มาแล้วครับผม ใสสวยครับใสสวย สวยอยู่ ตัวที่ห้ามาแล้วครับผมตัวที่ห้า สวยครับสวยสวย แล้วครับเจ้า ตัวที่ห้าครับ ตัวที่เจ็ดครับผมตัวที่เจ็ดตัวที่เจ็ดมาแล้ว ใช้เวลาไป เกือบ10 นาทีครับผม กับเหยื่อนอนยางหมายธรรมชาติครับ ตามลำห้วยครับผม ตัวที่เจ็ดครับผมตัวที่เจ็ด มาแล้วมาแล้วตัวที่เจ็ดครับ ใสสวยใสสวย ตัวที่เจ็ดครับ ครับหมายครับ ตามลำห้วยครับน้ำกำลังลงครับผม ตัวที่เจ็ดครับ ได้เวลาย้ายหมายแล้วครับผม หมายนี้ได้7 ตัวครับผม โอเคครับ เดี๋ยวหมายใหม่ค่อย เจอกันครับผม ย้ายหมายก่อนครับ ตัวที่8ครับตัวที่8ตัวที่8ครับ กับ หมาย2ครับ ย้ายหมายมาใหม่ครับหมายที่2ครับ นี่ครับหมาย2เพิ่งมาถึงครับหมายที่2เริ่มได้ตัวแรกครับ ตัวที่9ขึ้นมาแล้วครับ ตัวที่9ครับตัวที่9ครับสภาพไม้ครับ โดนแล้วครับผมโดนแล้ว มุดที่ตมครับ ใสสวยเลยครับใสสวย ได้กินครับพอได้ หมาย2ครับ ปลาเข้าถังกันครับวันนี้กัดดีจริงๆครับปลาวันนี้ บรรยากาศมันได้ครับผม ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับผม สภาพไม้ครับ ตามลำห้วยครับสภาพไม้ เดินหนอนยางครับ เข้าถังแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ พักแป๊บครับผมพักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวลุยกันต่อครับผม อมตัวหนอนเข้าไปทั้งตัวครับตัวนี้น่าจะประมาณตัวละ ประมาณครึ่งโลครับตัวนี้ ไซส์สวยครับไซส์สวย สภาพไม้ครับของเล็กๆตามลำห้วยครับ มาอีกแล้วครับ อันนี้ไซส์ โลครับไซส์โล ไม่รู้ว่ากี่ตัวแล้วครับในถังน่าจะเยอะอยู่ครับ เรื่อยๆครับเดี๋ยวดูไม้ครับ มุมนี้เลยครับมุมนี้เลย ไซส์โลครับ ออกจากป่าครับลากออกจากป่าใช้หนอนยางบีแบทนะครับเป็นเหยื่อ เต็มปากครับเต็มปาก ได้เวลากลับแล้วครับเดี๋ยวไปดูปลากันครับโอ้ไปดูปลาในถังกันครับได้เวลากลับแล้ว เดี๋ยวไปดูปลาในถังกันครับผม ผลงานของวันนี้ ว่าจะขนาดไหนครับ ครับเดี๋ยวเจอกัน ดูในถังครับ ตัวสุดท้ายปิดแมตช์ครับได้เวลากลับ บ้านแล้วครับเดี๋ยวไปดูปลาในถังกันครับผม มาดูผลงานกันวันนี้ จะมีกี่หางครับ อยู่ในถังนี่แหละครับ เดี๋ยวมาดูปลากันครับแป๊บหนึ่งครับผม ได้เวลากลับแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูปลากันครับ ดูปลาในถังกันครับผม บ้านคอนสายครับ
ผมเข้าไปข้างหลังนั่นนะ
ครับ
โอ้ได้ตัวใหญ่ได้ที่นู่น
โอเคครับผม
ได้ตัวใหญ่กี่ตัว สองตัวสามตัว